อุ้ย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาแกะบัม ENHYPEN คือแบบเอออยากได้การ์ด พัคซองฮุนมากก็คือ มิได้ตั้งใจที่จะซื้อเลยนะคะ แต่ว่าอยากได้การ์ดพัคซองฮุนแต่ว่าไม่ได้อยากซื้อแค่การ์ดแต่อยากแกะบัมด้วยอ่ะงงงงงงใช่ไหมเอ้า ก็เลยซื้อ ที่เป็นบัมทรายนะคะมาแกะ ตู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  ไงสิยังไงสิ HYBE ver HYBE ver เด้อพ่อแม่พี่น้อง ตื่นเต้นมาคือไม่เคยแกะบัมวงอื่นเลย นอกจากเด็กหลงก็คือไม่เคยแกะบัม วงไหนเลยนะคะ อันนี้ ENHYPEN เป็นวงแรกนะที่เราแบบ ที่เราแกะนะคะ นอกจากเด็กหลง อะแกะยากเย็นเหลือเกิน ยังไงซิโอ้ตื่นเต้นอ่ะ คือแบบมันมันใหญ่มากคือแบบไม่เคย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 แกะของวงอื่นเลย แล้วแบบ ดื้อดื้อมากเวอร์เวอร์เวอร์แม่จ๋าแม่จ๋าแล้วหนักมากหนักหนักหนักจริงน้ำหนักแบบเยอะมากแล้วก็มีความ นาจี ดีงามใหญ่มาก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 ดูใหญ่มาก เอ้ยเราจะไม่แข่งกันแล้วนะอยากได้การ์ดซองฮุนมาก มาก มากแบบพระเจ้าช่วยกล้วยทอดจริงๆนะจ๊ะ ให้ซองฮุนก็จองวอนนะสองคนนี้ใครก็ได้ ชอบมากก็คือซองฮุนกับจองวอนแต่พอติดตามไปเรื่อยรู้สึกว่าจะชอบทุกคนนะคะ หรือฉันจะเป็น ENGENE ตัวจริงเสียงจริงแล้วก็ไม่รู้ เพราะว่าดูคลิป ENHYPEN ทุกวัน
แกะยังไงซิให้มันแบบเฮ้ยสวยงามอะแกอะไร โอ๊ยแม่เจ้าไม่ต้องแกะสวยหรอก แม่จ้ามาแล้ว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 จ้า มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เชื่อโอ๊ย
เคยดูแบบว่าเออ เคยดูของคนอื่นแกะมาบ้างนะคะก็พอรู้บ้างว่ามีอะไรอะไรเงี้ยเออคือแบบเฮ้ยตื่นเต้นอะเขาบอกว่ามันแกะด้านข้างอะไรเงี้ย กูอยากได้การ์ดซองคุณแต่ขอเถอะซองคุณซองคุณมาเถอะมันมีแบบยันเรียกเรียกการ์ดไหมไปหา ยันเรียกการ์ด พักซองฮุนแล้วทุกคนมีนะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณเจ้าของทวิตด้วยนะคะที่ทำออกมานะคะ ขออนุญาตใช้นะคะ ขออนุญาตเจ้าของทวิตด้วยนะ ซองฮุนของแม่เอิมเอิมเออแม่ก็ได้เออแม่ก็ได้ ซองฮุนจงมาก๊อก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 ซองฮุนจงมาก๊อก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 คือเราอยาก มาเถอะ ขอร้อง ขอร้อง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 ละ อู้ดีมาก อุ้ย เห็นแล้ว ต้องทำยังไงให้ไม่เห็นวะ เห็นแล้วอ่ะ คนนึง เห็นแล้วอ่ะ เฮ้ย เห็นแล้วอ่ะ อ่ะทุกคนอ่ะมาดูของ เอ็น ซี ที นะคะ เราค่อยไปลุ้นการ์ดนะคะจงวอนจงวอนก็ได้ คือแบบเออจงวอนก็ได้ซองฮุนก็ได้จงวอนก็ได้เออเด้อพระเจ้าพระเจ้า โอ้ยดีมาก เราชอบแบบยูนิฟอร์มนี้มากมากมากนะคะ ชุด โดยเฉพาะชุดแบบชุดของการนี้คือดีมาก ชุดของมาเมียเวอร์เนี้ย ไฮ Oh my god ดีอ่ะอุ๊อุ๊เธอดูบ่ไหวบ่ไหวเด้อชุดนี้ เนี่ยชุดนี้แหละที่อยากได้ แต่รู้สึกว่าจะไม่ได้แล้วแหละ เราได้ที่มันเป็นเลนเห็นเห็นแบบเป็นเลนปีดูดิ โอ้ยไม่ก่อน <laughs> ตาย อันนี้อะไรเนี่ย โปสเตอร์โอ้พับมา พับมานะจ๊ะ โปสเตอร์ เนี่ยนายในพักหล่อมากเด้อพระเจ้าช่วยกล้วยทอด เห็นแล้วแหละทุกคนนะ แต่ว่าก็เรียกได้จริงเด้ออะไรเด้อ อุ้ยเนี่ย อันนี้เป็นซีดีนะคะ อันนี้ เนื้อเพลง อันนี้ตั๋ว อันนี้สติกเกอร์ใช่ไหมสติกเกอร์อ๋อมาดูกันเถอะ <laughs> เจ อุ้ย เจอ่ะ อันนี้อะไร Weverse เหรอน้องซอนอู ที่จริงเราอยากได้เออยูนิฟอร์มที่เป็นซองหุ่นนะอุ้ย นี่ไงเจอซองหุ่นมาเนี่ย เนี่ยซองหุ่น <laughs> คือทุกคนอันนี้ได้ผลนะคือแบบอันนี้ใช้ดีมากนะคะได้ แต่ว่าไม่ไม่ใช่ใบนี้ที่เราอยากได้ เราอยากได้ที่เป็นยูนิฟอร์มใบนี้นะคะอุ้ย แกไอ้ปลาไอ้เต้าปลาแต่น้องจงวอนไม่มาเลย อันนี้ใช้ได้ผลนะทุกคนไปใช้นะคะโอเควันนี้ขอลาไปก่อนบีบีสบายใจแหละได้พักซองหุ่นมาหนึ่งใบใครอยากแลกคือ คือทำได้นะคะ อยากแลกใบนี้ที่มันเป็น เอ่อซองหุ่นยูนิฟอร์มนะคะยินดีจ่ายเงินส่วนต่าง bye bye.